สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทอดไก่ยังไงให้สุกเร็วกันค่ะ ไม่ได้มาเป็นเมนูอาหารนะ แต่ว่ามาเป็นเคล็ดลับในครัวแล้วกันนะคะ เนื่องจากที่เราอย่างที่เพื่อนๆรู้กันนะว่าเปิดร้านขายข้าวเล็กๆน้อยๆขายกาแฟอะไรอย่างเงี้ย แล้วเมนูที่ขึ้นชื่อของที่ร้านเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นข้าวไก่ทอดนะ แล้วก็ เวลาทอดไก่เนี่ยจะมี เทคนิคเล็กๆน้อยๆที่จะทำให้เวลาทอดแล้วเนี่ยนะคะ ทอดออกมาแล้วเนื้อยังฉ่ำแต่ว่าสุกเร็วนะคะ โดยที่การทอดไก่ให้สุกเร็วมีหลายวิธีมาก บางวิธีเราจะเอาไก่เนี่ยไปนึ่งก่อน นึ่งให้สุกสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่อยเอาไปทอด วิธีนั้นก็ใช้ได้ แต่พูดตรงๆว่าไม่ค่อย work สำหรับที่ร้านนะคะ เพราะรู้สึกว่าพอเราเอาไปนึ่งก่อนแล้วเอามาทอดเนี่ยนะ มันแห้งนะคะ ความ เนื้อไก่ความเป็นไขมันของเขาเนี่ยหายไปเยอะมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับเราวิธีนั้นก็คือไม่ work เราเลยใช้วิธีการในการ เจาะเนื้อไก่แล้วก็ใช้มือเนี่ยทุบให้เขาแบนลงนิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องเยอะแบนลงนิดๆหน่อยๆ เวลาเอาไปทอดเนี่ยมันจะสุกไว เดี๋ยวเราจะทำให้ดูว่าเราทำยังไงนะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็มาเลาะตัว ไก่ออกจากกระดูกก่อนนะคะ ส่วนที่เราใช้ทำให้เพื่อนๆดูวันนี้เป็นส่วนสะโพก สะโพกเนี่ยเป็นส่วนที่มันสุกค่อนข้างจะ ยากกว่าพวกแบบ พวกปีก พวกน่องเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะ เราก็จะเลาะเขาออกจากกระดูกนะคะ วิธีการเลาะเราก็ค่อยๆใช้มีดเนี่ยนะ แซะเอาเนื้อที่ติดอยู่กับไก่ออก หรือจะใช้วิธีการขูดก็ได้นะคะ แต่ว่า เราถนัดแบบนี้มากกว่านะคะ ต้องระวังมือนิดนึงนะเพื่อนๆ เนี่ยนะคะ ขูดๆเอาก็ได้ เนี่ยนะคะ พอเราเลาะกระดูกออกมาจะเหลือเนื้อติดกระดูกน้อยมากๆเลยนะคะ ตัวกระดูกเนี่ยเพื่อนๆสามารถเอาไปทำพวกซุปกระดูกได้นะ แต่ว่าที่ร้านไม่ได้ใช้นะคะ ก็จะได้ เนื้อไก่ออกมาแบบนี้ แบบนี้เนี่ยเวลาที่เราเอาไปทอดเลยนะคะ สุกยาก สุกยากจริงๆนะ เขาจะมีความหนาของเนื้อไก่นะ แล้วบางทีอ่ะ ด้วยความที่ที่ร้านอ่ะเป็นไก่ทอดน้ำปลา น้ำปลาเนี่ยเวลาเจอเครื่องหมักต่างๆ เจอน้ำปลาเอาไปหมักเจอแป้ง ตัวไก่ของเราเนี่ยด้านนอกเนี่ยมันจะไหม้ได้ไวมากๆเลยนะคะ แล้วก็ด้านในมันอาจจะยังไม่สุกนะ การทอดก็มีส่วน ซึ่งการทอดเนี่ยเราเคยสอนไปแล้วในคลิปที่ผ่านมานะคะ เพื่อนๆสามารถไปย้อนดูได้ วันนี้เราสอนการเตรียมไก่อะนะ โอเค พอเราได้เนื้อไก่แบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะใช้มีดเป็นมีดปลายแหลมแบบนี้ หรือใครไม่ใช้มีดจะใช้ส้อมก็ได้ แต่ว่าเรารู้สึกว่าพอใช้มีดแล้วมันสะดวกกว่านะ เราก็จะเอามีดเนี่ยนะคะ แทงลงไปที่เนื้อไก่แบบนี้ แทงให้เขาพรุนเลยนะเพื่อน ประมาณนี้นะคะ ทุกส่วนก็พรุนแล้ว เสร็จแล้วเราจะใช้มือของเราเนี่ยนะเพื่อนๆในการตบเนื้อไก่หน่อย ตบให้มันแบนลงหน่อยนะคะ ไม่ต้องแบนจนถึงขนาดแบบแบนจนเนื้อฉีก เนื้อแบบเนื้อเหลว เนื้อเละไปเลยนะขนาดนั้นนะคะ เอาแค่พอเขาแบนลงหน่อยๆนะ ทุบก็ได้ ตบก็ได้ แบบนี้นะคะ ไม่ต้องแบนมากนะ เดี๋ยวเวลาทอดอ่ะมันจะแห้งเกิด เนี่ยเพื่อนๆ แค่นี้เองนะคะ มันก็จะทำให้ไก่ทอดของเราเนี่ยสุกไวสุกง่ายกว่าการที่เราไม่ได้แทงแล้วก็ไม่ได้ทุบอะนะคะ ก็อันนี้เดี๋ยวเราเอาไปทอดให้ดูว่ามันจะมีความแบบสุกง่ายจริงๆนะ ไม่ไหม้ก่อนแน่นอนนะคะ
ในส่วนของการทอดนะคะ เราก็อาจจะไม่ได้อธิบายมาก เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยลงคลิปเกี่ยวกับการทอดไก่ไปแล้ว เพื่อนๆสามารถไปย้อนดูได้นะ ไม่กี่วันนี้เองนะคะ การทอดก็หลายปัจจัยค่ะ น้ำมัน ไฟ ไก่ทุกอย่างมีส่วนหมดเลยนะคะ แต่ว่าถ้าทำตามเรารับรองว่าใช้เวลาทอดตัวสะโพกเนี่ยไม่เกิน แปด นาทีแน่นอนนะคะ ไม่เกิน แปดถึงสิบ นาทีนะ มันก็จะสุกดี สุกกรอบด้านนอก ด้านในก็สุกเช่นกันนะคะ ได้ประมาณนี้เราก็สามารถเอาเขาไป หั่นจะเสิร์ฟได้เลย อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่เราอยากจะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ทำตามกันดูนะคะ เพราะว่าหลายๆคนจะชอบทอดไก่ไม่สุก ทอดยังไงก็ทอดไม่สุก ทอดทีไรด้านนอก เอ่อ ไหม้ไปก่อนทุกทีเลย แล้วด้านในก็ยังไม่สุก ก็ลองเอาวิธีนี้ไปทำดูรับรองว่าได้ผลนะคะ แค่จิ้มไก่ตีไก่ให้แบนนิดหน่อย นิดๆหน่อยๆนะ อย่าตีเยอะไป เดี๋ยวมันจะแห้งเกินไปนะคะ เวลาทอดก็จะได้แบบนี้แหละ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิป ซึ่งเราจะลงคลิปทุกๆวันตอนหนึ่งทุ่ม ก็ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีอะไรอยากจะติชมหรือว่าแนะนำสามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะคะ เราจะเก็บเอาทุกๆคำติคำแนะนำของเพื่อนๆมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้สวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ